What are you willing to lose? You cover your wounds, but underneath them, a million voices in your head that whisper, stop now. Another twist of the knife, a turn of the screws. It's all in your mind, and it's fighting you on yourself. The storm is coming. Well, kid, what you gonna do now?
Seal the gate!
ไปเคลียร์คลิปกลางก่อนแล้วกัน
You captured Zone A.
เพื่อนเจอวะ ไม่เจอข้างบนนี่หว่า เราขึ้นไปช่วยเพื่อน
You lost Zone C. You lost Zone A.
เรียบร้อยเอาก่อนเลยมึงอะ โดนโดน
You captured Zone C.
เอาเลย หวดเรียบร้อย
You captured Zone A.
ขอล้างแค้นหน่อยรอบนี้ ขอเมียกูล้างแค้นหน่อย ไปก่อนขอฮิวก่อนนะ โอเคช่วยเพื่อน มาแล้ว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  หวดเอาไปอีกหนึ่งไหมล่ะ เจอเมียโกคืนหน่อย หวดให้หมด
You lost Zone A.
ต้องไปช่วยเพื่อน มันก็รีบลุกไปเลย หมด เรียบร้อย โอเค ได้เดี๋ยวมา เชื่อ ไปไปไป ข้างบนนั่นเหรอ โดน เอาไปอีกหนึ่งเจอเมียกูฆ่าแล้วทีนี้ของจริง เอาไปข้างหลังเลย
You captured Zone A.
เรียบร้อย ไปช่วยเพื่อน โอเคแจ๋ว อยู่กัน ไปต่อเลย เป็นเมียผมต้องวิ่งวิ่งเข้าไปมาแล้ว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  เราไม่ยอมให้มายึดตรงนี้ง่ายๆ
Lost Zone C.
โซนซีว่ะ ลบ ลบโอเคสวยเขาเรียกว่าลูกล่อ ลูกล่อเว้ยโอ้ลูกล่อลูกล่อลูกล่อไม่ได้ ไอ้โอ้ยหงอคงดีกว่า หงอคงนี่ระยะตีมันไกลแถมเร็วอีกนะเนี่ยไม่เป็นไร ตรง ว่าเรายึดได้2 จุดอยู่เดี๋ยวไปเอาคืน อ้าวได้หมดแล้วเหรอได้3โซนแล้วโอเคงั้นก็สบายแล้วนี่ โอ้โหแล้วดูเมียผมมั่ง อันดับหนึ่งว่ะ แต่จะได้จนจบหรือเปล่าวะ ไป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  ตรงกลางใช่ไหมมา ตีให้หมด ชน
Enemy team is breaking.
เอาเลย เฮ้ย สตามิน่าหมด โอเคแต่ได้อยู่ จิตใจเพื่อน ไป ไหนวะฝั่งนู้นเหรอโอ้ยเอ๊ะฝั่งนี้มา หลบสิครับรออะไร หลบ หนีไปไหนมันจะหนีไปไหน เรียบร้อยวู้ เจ้าเจ้า เป็นไงล่ะ โอ้ยเมียผมตกมาอยู่ที่2 อุตส่าห์ได้ที่1มาทั้งเกมแต่ไม่เป็นไรถือว่าผลงานดี 1,400ได้โอ้ได้เงินแค่49ได้อ่ะ